นะจึงมีสิทธิ์ในการรับกฐินได้นะเพราะว่ากฐินที่ มีกำหนดเขาเรียกว่า กำหนดการเวลา พระป่าไม่ต้องกำหนดทอดได้ 24 ชั่วโมงกี่ครั้งกี่ครากี่วัด ได้หมด แต่ว่ากฐินนั้นก็คือ1วัด1ครั้งเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญเข้ามาได้เลยนะครับ อนุโมทนา
มีปากกาปะ
มันเป็นพลาสติกมันพับไม่ได้ก็วางไว้เถอะ
โอเค 100เอาวางอย่างนี้ก็ได้
วันนี้ก็มีหลายวัดด้วยนะเรื่องการทอดกฐินคนก็แบ่งๆกันไปแต่มาวัดชีพระขาวนี่ก็โอ้โหถือว่าแน่น ถือว่าเยอะเลยทีเดียว
นี่ไงลูก
ร่วมบุญร่วมกุศลกฐินด้วยกัน
เอาแกะและแยก
นะฮะ
ทำไม
ในกิจกรรมต่างๆในแต่ละวัดเขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆกันไปก็แล้วแต่ว่าพร้อมที่จะทำกิจกรรมใดแบบไหนอย่างไร ก็ถือว่าหนึ่งไม่ว่าจะเป็นด้านประเพณี นะที่ร่วมอนุรักษ์กันมาเป็นเวลาช้านาน นะอีกส่วนหนึ่งก็คือยุคปัจจุบันตอนนี้มีอื่นมาผสมผสานเพื่อจะให้กิจกรรมต่างๆนั้นสำเร็จลุล่วงไปนะ ในการที่จะได้ร่วมบุญร่วมกุศล
ครบป่ะ
นะครับ
โอเค ต้องอย่างนี้ดิ
นับเหรียญลูก
เดี๋ยว
อย่าลืมนะเดี๋ยวประมาณเที่ยงๆร่วมบุญร่วมกุศลในการที่จะได้
จะได้เป็น
ทอดถวายกฐินด้วยกันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตสัก
20 เยอะหน่อย
รอบหนึ่งนะเรื่องของเจ้าภาพที่นำอาหารมาในวันนี้
โอ้ ลงคู่นะ
ลองดูนะเจ้าภาพในวันนี้ที่ นำ อาหารมาออกโรงทาน นะครับ ก็คือ อันดับแรกเลยคือพระสมุทรไพรัตน์ประภากโรคุณแม่ปราณีเติมสายทองวันนี้นำขนมจีนน้ำพริกโอ้โห
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ไอ้น้ำพริกขนมจีนนี่ เราไม่ได้รับประทานมานานแล้วนะ
11 12 13 14
แล้วก็ตามมาด้วยคุณแจ็คคุณปูบุญเลิศ
5
ช่างต่อครูปอเกตแก้วนำข้าวหมูแดงมานะครับ
5 7
ตามมาด้วยร้านตัดชุดตำรวจนะเบนซ์
8
แอนบาร์สคุณสุวรรณี
9
หนูมณีหนองแขม
22 23 24 25
อันนี้ นำยำรวมมิตรมา
7
ลูกๆหลานๆของคุณแม่ลำไยผาสุก วันนี้ก็นำข้าว
25 อันนี้อะไร
10 50
หมูแดงมานะครับ คุณแม่แหวว
นี่ 100
แทนที่จะทำอันละ 100
นะแอนน้องโอมนะนำน้ำเก๊กฮวย
เออ100ลูกเอาทีละ100 ลูก <laughs> นับทีละ100
1 2 3 4 5 6 7 8
น้ำโอเลี้ยง ชาดำเย็นและก็ กาแฟ
9
ร้อนๆอยู่ด้านหน้าตรง
เฮ้ย
อันนี้แม่เป็นคนนับ
นี้ นะครับมาเป็นที่เรียบร้อย
โอเค 100 ค่อยๆนับใจเย็นไม่เป็นไร
2
ตามมาด้วยร้านข้าวมันไก่ป้ายแดงหน้าศาลชลบุรี
อันนี้เราอยู่ใน YouTube แล้วเราสดอยู่ใน YouTube
นำข้าวมันไก่มา
8
8
เนาะ
9
9
ข้าวมันไก่เมืองชล
โอเคนี่อีก 100
นะครับ ตามมาด้วยเจ๊เปิ้ลและพี่สุดาอินสริพร้อมครอบครัวก็นำหมูสเต๊ะม
อัน
โอเค
า
นี้10
โอเค
นะหมูสเต๊ะ
2 3 4เอากล่องมา 10
ตามมาด้วยคุณแม่เยี่ยมคำลินพร้อมลูกๆนำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงมานะ แล้วก็ยังนำจตุปัจจัยมาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดอีกส่วนหนึ่งด้วย นะครับ
เหรียญแยกไว้เหรียญตั้งไว้เลยเดี๋ยวค่อยนับเหรียญ
ตามมาด้วยพี่ปาย
เนี่ยเอาเนี้ยอันเนี้ย 100
พี่เฟิร์นพี่เนยนะอันนี้นำน้ำใบเตย
อันเนี้ย 100 100 เมื่อกี้เนี่ย
น้ำกระเจี๊ยบ
อันนี้นับแล้ว
น้ำอัญชัน
เหรียญพวกนี้นับแล้ว
นะ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
2,500 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
อันนี้ก็ตามมาด้วยคุณก๋อยคุณจำเรียง หอมแดง
3
นี่นำ
5 16 17
กะเพราไข่ดาว
18 19 20
น้ำกาแฟเย็น
7
มาเป็นที่เรียบร้อย
8
25
ตามมาด้วยคุณจันแรมนำขนมจีนน้ำยามานะครับ
9
เหรียญ
และก็ตามมาด้วยบ้านป๊อป
100 200
ไปนะบ้านป๊อปไป
ทำกองละ 10ทำกองละ 10
นำขนมปังปิ้ง
บาทหน่อย 10 บาท
ขนมปังปิ้งมันต้องคู่กับกาแฟร้อนนะเนาะ
3
อันนี้ตกไปแล้วเหรอ
<laughs> อ่ะ
ไม่มีเหลือใช่ป่ะ
ตามมาด้วยนะ น้องเบ้นกับน้องเมย์นี่นำน้ำส้มเกล็ดหิมะมา ตามมาด้วยป้าบุญลาดกระบังนำข้าวมันไก่มา
ทำกองละ 10ให้หน่อย
ตามมาด้วยโลงกลึงอุดมทรัพย์สาครพร้อมครอบครัวชีพขาวนำขนมไทยมานะ อันนี้ร่วมบุญร่วมกุศลมาเนาะ นะครับก็คือคุณวน
10ยัง
ออกกิจวัตรและย่าเสียมนะร่วมบุญร่วมกุศลอีก 1,600 บาท
ทำ10มาให้แม่หน่อย
อนุโมทนานะครับคณะกรรมการก็น้อมรับไว้เป็นที่เรียบร้อย
อันนี้10 ยัง
ในด้านจตุรปัจจัย
10ยัง
นะครับ
10
อันนี้ก็จะตามมาด้วยคุณแม่
2 4 6 8
เงือนะ ทองพยงและก็ลูกๆของผู้ใหญ่ อิทธิชัยทองพยงวันนี้ก็จะนำหอยทอดมานะก็คงทอดกันเป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ตามมาด้วยท่านร้อยโทประสิทธิ์คุณอัมพาวงศาคุณ
อันเนี้ย 30 30 40 50
ละวิวัน คุณระวีวันผู้ระยา
10 70 80 90
อันนี้นำน้ำอัดลมมา
90
น้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้มอะไรก็ไม่รู้เลยนะครับ
90 95
ตามมาด้วยต้อมออนและสหายสายบุญทอมนะนำลูกชิ้น
9 95
นะ
95
ลูกชิ้นหมูและก็ลูกชิ้นเนื้อมานะครับ
บวก 2 4 6 8 10 12
ตามมาด้วยคุณปัญญาคุณนิพาเมืองสาครวันนี้นำไอศครีมขนมครกอุจจา
100 เท่าไหร่ 107ฮะ 107
สวัสดีครับ ผมไปสเน็กเตอร์นะครับ
คนละอย่างกันนะ เดี๋ยวบางคนบางท่านสงสัย
เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาดูงานกฐินนะ
ว่าไอศครีม
มันเป็นการกาลทานนะครับ
ใส่ขนมครกนะก็ทำยังไง
ทำได้เฉพาะการนะครับ
<laughs> เขานำไอศครีมมาด้วยนำขนมครกมาด้วย จ้าโอ้ยินดี เรียบร้อยแล้ว อ๋อโอเคไปชมเสาสวรรค์ก่อน ท่านเรียนเชิญเลยครับ นะ <laughs> โอ้น่าชื่นใจเนาะอนุโมทนากับคุณพี่ นุชรี นะครับ แล้วก็บริวารเอามาอีกแล้ว
ทั้งหมดเท่าไหร่บนเหรียญเท่าไหร่ อันเนี้ย 2,500 เหรียญเท่าไหร่บวกไป
นะอันนี้ก็ คุณโตคุณจิ๋วออกกิจวัตรพร้อมครอบครัวนำ
มาแต่พ่อ
เค้กมินิโอ้เค้กมินิเค้กมินิ <laughs>
เนี่ย
แสดงว่าอันน่ารักน่ารักแล้วก็นำส้มมาเนาะ นะคุณโตคุณจิ๋วออกกิจวัตรพร้อมครอบครัวนะ นำเค้กมินิพร้อมน้ำส้มมา ต่อมาก็คือร้านขนมเค้กชยาดาพานทอง อันนี้ก็นำขนมเค้กมาอีกเช่นเดียวกันเนาะอันนี้จะมินิหรือไม่มินิอย่างไรก็ลองไปดูนะ เค้กญี่ปุ่น <laughs> มินิมินิอ๋อภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม อ่ะไปดูเอาเองก็แล้วกันเนาะ ว่าเป็นแบบไหนอย่างไรรสชาติจะถูกอกถูกใจอย่างไรก็ตามแต่เชื่อได้เลยว่าวันนี้ทุกร้านออกมาเนี่ยถนัดสีไม่มีโอกาสได้ชิม
เฮ้ย อะไรวะ
นะ
ดูดิ
เอาเราไปดูซิมีอีกต้องแผ่นหนึ่งอ่ะ นะ อันนี้ก็มาจากคุณพ่อ นิเวศคุณแม่ยุพินพร้อมครอบครัวสวนหลวง นำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก นำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตามมาด้วยแก้ม
อันนี้เอาถวายได้ป่ะถวายได้ป่ะ
คุณแก้มคุณก้อยข้าวเหนียวซิ่งอียะ เป็นยังไงข้าวเหนียวซิ่ง
อันนี้ใส่
<laughs> นำข้าวเหนียวปิ้งมานะ อันนี้ขออนุญาตอนุโมทนาสายบุญที่นำจตุรปัจจัยมาเนาะ นะครับ อ้าว ท่านดร.รังสรรค์เจรนัยเนาะจำนวนเงินที่มาร่วมในบุญกฐินครั้งนี้ 20,000 บาทนะดร.
หนังยางอยู่ตรงนี้ไปไหนแล้วล่ะ
รังสรรค์เจรนัยกับคุณลัดดาวันเจรนัย 20,000 บาทอนุโมทนานะครับ
บวกอีก 3
อันนี้มาจาก
เป็น110
เครื่องผ่ามะพร้าวมหาชัยสาครอังคณา ทอปัน
โอ้โหทำไมไม่มีตังค์ติดตัวเลยวะ แม่มีตังค์ติดตัวปะเพิ่มอีกหน่อยปะ
ทอปันกาเนาะ
เท่าไหร่นะทั้งหมดเท่าไหร่ของป้า
สาครอังคณาทอปันกาก็นำจตุรปัจจัยมาร่วมองค์กฐินอีก
หมดเท่าไหร่
5,000 บาท อนุโมทนา
อันเนี้ย100 200
ท่านมหาบุญช่วยนะ
เมื่อกี้แม่จดไว้อ่ะ
วันนี้ เจ้าตัวมาเองด้วยนะท่านมหาบุญช่วยสุธีระศรีโลพร้อมบุตรธิดาเขยสะใภ้
ใหม่นับใหม่ 230
อุทิศให้กับคุณพ่อ
240
เลี่ยมนะคุณแม่สงวนน้อยเพิ่มพูนร่วมเป็นเจ้าภาพเสาสวรรค์อีก 30,000 บาท อนุโมทนาเนาะ กฐินของวัด
9
บางไผ่เตี้ย ใกล้ๆวันลอยกระทงนะไปร่วมด้วยช่วยกัน
10 100 200
อันนี้มาจาก
230
บจก.
230
สตีลดีไซน์โปรดักต์บจก.
230
TR โปรดักต์อินเตอร์ไพรส์
อันนี้อะไร บาท
คุณธนเศรษฐ์นะอธิชาจิระโรจน์
240 อันนี้อะไร10 250 260 270
คุณรัชตา พุทธประสาทพรพร้อมครอบครัวร่วมบุญร่วมกุศลมาอีก
อันนี้อะไร 280 290
5,000 บาท
อันนี้อะไร
อนุโมทนานะครับ
300
อันนี้ก็คือ
2,800 บาท
เรื่องจตุรปัจจัยเพราะฉะนั้นใครที่สนอกสนใจอยากจะเป็นเสา
มีร้อยป่ะ 2,900 บาท
สวรรค์
2,900 บาทมาอีก100
ต้นละ 30,000 นะไปดูซิว่าเสาสวรรค์เป็นยังไง
ได้ รวมกับผู้มีจิตศรัทธาด้วยนะได้มา
<laughs> ไม่ต้องรอวันสุดท้ายของ
2,900 บาทนะครับ
ฮัลโหลเพราะว่าวันสุดท้ายนะที่บอกว่าทำบุญทำกุศลมาดีโดยตลอดจะได้ขึ้นสวรรค์
ทั้งหมดนะ 2,900 บาท
แต่วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาถึงวัดชีพระขาวจะร่วมเป็นเจ้าภาพเสาสวรรค์ นะ ได้เลยตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูก่อนก็ได้เนาะเสาสวรรค์เป็นยังไงอยู่ที่ไหนด้านหลังของผู้ประชาสัมพันธ์ในศาลาแหละครับ เข้าไปก็เหมือนขึ้นสวรรค์ไปหนึ่งชั้นแล้วล่ะ มีความสวยสดงดงามอลังการล้านเจ็ด นะไม่ว่าจะเป็นเสาสวรรค์หรือแม้เรื่องของ อุปกรณ์เสริมนะ มีหลายท่านอยู่นะที่บอกว่าเป็นเจ้าภาพแอร์นะแอร์ในนั้นนะใครจะเป็นเจ้าภาพแอร์สักตัวไหม สักตัวไหม นะครับหากว่าสนอกสนใจก็ไปได้ เข้าไปดูข้างในก่อนว่านอกจากเสาสวรรค์ 30,000 นั้นแล้วยังมีโคมไฟ มีแอร์มีอย่างอื่นอีกที่ให้ทุกคนทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยกัน นะครับติดต่อที่อาจารย์พระมหานะพระมหาเชษฐ์ได้นะ พระครูปรัตพิเชษฐ์ อัคคธรรมโมด็อกเตอร์ นะก็มีมาเรื่อยๆนะมีมาเรื่อยๆเพราะนั้นก่อนที่จะทำบุญทำกุศลลองไปดูก่อนซิว่าที่บอกว่าชื่อว่าเสาสวรรค์เสาสวรรค์นั้นสวยสดงดงามขนาดไหนเข้าไปด้านในแล้วจะมีความรู้สึกอย่างไร ชื่นจิตฉ่ำใจมากน้อยขนาดไหนเราจะเติมเสริมต่อไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพแอร์สักหนึ่งตัวโคมไฟสักหนึ่งโคม
เหมือนไม่เกิน
หรืออีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ประกอบขึ้น เป็นสถานที่อันสวยสดงดงาม น่าชื่นจิตฉ่ำใจก็เรียนเชิญด้านในได้ ในตอนนี้ นึกว่ามาถึงผมบ้างเนี่ย
เกินมาใบหนึ่งไปไหนวะ
<laughs>
นับไปสิ
เริ่มใช้พลังก็เริ่มเหงื่อไหลใครย้อยแล้วว่าอย่างนั้นนะ
เนี่ย
เรียนเชิญได้เลยนะครับ อาจจะภาพร้านอาหารต่างๆเนาะ อย่าลืมพระคุณเจ้านะครับ อย่าลืมพระคุณเจ้า เดี๋ยวไป แจกจ่ายกันหมดสิ้นเรียบร้อยแล้วอ้าวพระล่ะ <laughs> ประมาณนั้นเนาะ เอาลองไปดูซิว่ายังมีอะไรอีกนี่ก็ลูกๆหลานๆของหลวงตาลอยไม้สนเนาะนำน้ำมาถวาย ต่อไปก็ น้องเอื้องน้อง
ไปหยิบน้ำเลยลูกไปน้องปาล์มพาน้องไปเอาน้ำก็ได้ปะ
เซย่า ขนมไข่หง
ปาล์มพาไปกับพี่ปาล์มมา
นะครับ
น้ำตรงนั้นนะไปหยิบ
คุณเดือนคุณนาน้อยเพิ่มพูนพร้อมครอบครัวขนมไทย นะขนมไทย ไทยจ๋า <laughs> ร้านพูนทิพย์ไม้มงคล กุ้งนึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โห กุ้งนึ่ง <laughs> กุ้งนึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้มาจากหจก.อุทิศกระจกอลูมิเนียมนะ นำกระเพาะปลามานะครับ ตามด้วยคุณโจคุณแหม่มอันนี้นำน้ำลำไยน้ำเก๊กฮวยน้ำกระเจี๊ยบสลัดโล
น้องปาล์มปิดไอ้นี่พ่อเลย
ฮะ
อันนี้ไม่ได้สลัดทิ้งนะเป็น
ปิด
ไลฟ์สดอ่ะ
สลัดโล
ปิดเหรอ
ไม่ใช่ปิดไลฟ์สดอ่ะ
ก็ปิดใช่ไหมล่ะ
<laughs> นะครับตามมาด้วยคุณ